ไข่ดาว
อี เอ็ม เอฟ Reader
Capture ถ่ายรูปผี
เกลือถ่ายรูปผี
ผีเกลือ
ใช
เด่วิดมาร์ติน
เกลือผีราชาเหรอ
Alone Alone โอเคเดวิด
เดวิด
ราชาอย่างนั้น
มาร์ติน
มาร์ติน
บาทบาทแห่งความทรงจำ
เล่นงานคนแยกเดี่ยวเหมือนเดิม
บ้าน แสนรัก
เออกูลืมหยิบกุญแจ
ไอเวนเนอะเอาโอมเก็บกุญแจไว้ดิ
โอมหยิบกุญแจนี่มันจะได้มันจะได้ โอมหยิบกุญแจ
เออเราจะได้เข้าไปพร้อมกันทีเดียวสามคนเลย
เออ
พี่รอก่อน
กูเข้าแล้ว
เวทเวท
เฮลโลดูนั่นสิ
ต้องกุญแจเออกระดูกห้องน้ำห้องน้ำซ้าย
ไม่ได้เอากล้องมาเจีย
เดี๋ยวค่อยถ่ายอีก
จุดเทียนต่อเหมือนเดิม วันๆไม่ทำอะไรจุดเทียนอย่างเดียว ไม่มี smudge stick อยู่แล้ว โมยโทรศัพท์มันมาแล้ว
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวจะบีบกล้องมาถ่ายถ่ายโทรศัพท์ไม่ถ่าย
<laughs> ไอ้ไอ้อย่าบุกเคิร์ฟอ่ะบุกเคิร์ฟ
ถ่าย แม่งเอ้ยอีห่าหนังเหมียหนังหมาหวย
เออแม่งมาว่ะซันนี่มาว่ะบุกเคิร์ฟอันนี้โทรศัพท์เอามาละเอาไปขายได้
เฟิร์ม
หกห้าผีทางเดิน
ทางเดินเหรอพี่
เออ
เอา อี เอ็ม เอฟ ไปยัง
ไปแล้วพี่เอาไปแล้ว
เกลืออยู่ที่ตูหนึ่งอัน
ทางเดินไหนทางเดินไหน
นี่นี่ตรงนี้เลย
โฟโต้
เนี่ย
เปิดไฟก่อน
เอ้า เนี่ยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ทางเดินนี่ทางเดินนี่ทางเดินนี่เนี่ยแบบยาวเนี่ยของเนี่ยย้ายไหมเฮ้ยเอ้ยนึกไอเดียออกแล้ว
กล้องไว้ข้างในเหรอ
<laughs> ไม่ตรงนี้แหละเราจะเดินใช่ไหมนี่ปิดปึ๊บเรียกผีเจ๋งเข้าของโหลดโหลดใหญ่เลยในห้องน้ำเนี่ยเฮ้ย freezing freezing
หืม
Freezing
freezing freezing เฮ้ยน้ำดำน้ำดำน้ำดำถ่ายถ่าย
ไปสิครับ
ผมไม่ได้เอากล้องมาถ่ายเลย แสดงว่าอยู่ตรงนี้
เรียบร้อย เดี๋ยวพี่กระดูกอยู่ไหนนะเออลืม
กระดูกอยู่ลงรถเอ้ยไม่ใช่ดิห้องน้ำห้องน้ำทางขวา
โอเค
มีอะไรนะ freezing
โอ้
โอ้ มันมันมันก็พริบใส่
มันกระพริบไฟใส่
แล้วก็ปิดอันนี้ เปิดอันนี้แทน
อีกตัวหนึ่งตั้งไหนอะให้ตั้งไหนไป
เอ่อตั้ง เอ่อตั้งไหนอ๋อในห้องน้ำในห้องน้ำเผื่อเผื่อ มุมมุมในสุดเลยมุมในสุด มุมนี้มุมนี้นี่นี่ตรงนี้แล้วก็หันออกเออ อย่างนั้นแหละเปิดยังเช็คดิ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เย้
เปิดแล้ว
ถ้าของหล่นเนี่ยกล้องกล้องได้หยิบไปปะเอากล้องมา
ไม่เลยนะฮะ
ยังไม่ได้หยิบแต่วางไว้กลางบ้าน
ปิดไฟหมดปิดไฟหมดจะดูกดออฟ
อยู่ไหนอะอ่ะเรียบร้อย มาตินแกอยู่ไหม มาติน are you here?
เนี่ยมันเปิดไฟเล่นอยู่เนี่ย
รอดักทายแล้ว
อ่ะปิดประตูเลย
เนี่ยเนี่ยเฮ้ยเข้าสิ
มันปิดประตู
ปิดตัว
ใช่ เมื่อกี้ได้ยินมันปิดประตูมั้งหรือมันทำอะไรสักอย่างอะเสียงประตู Hello Martin Can you hear me?
มีไหม
นิ่ง ถ่ายรูปไอ้นี่ดิเอ่อ ไปสีฟันแล้วมั้งเนี่ย
เรียบร้อย
มันชื่อเต็มชื่ออะไรนะ
ไอ้นี่ สมุด
รู้แค่นามสกุลอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเข้าไปก่อน set up ของข้างในห้องน้ำด้วยบางทีผีอาจจะอยู่ในห้องน้ำไง
อะไรเลย
ไป
อืม
เนี่ยขโมยโทรศัพท์มันมาเนี่ยมันโกรธแล้ว มัน
ไป
เมื่อกี้มันคงแบบอารมณ์แบบเฮ้ยนายเอาโทรศัพท์ฉันไปแกอย่าลืมลบประวัติให้ฉันด้วย
เอากล้องไปด้วยเดี๋ยวไม่
ลบหนังโป๊ให้
<laughs>
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
แต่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  ปิดไฟตรงนี้ก่อนเปลืองไฟ ประหยัดไฟกันบ้าง
เออ
รู้เปล่า
ว่าแต่ใครจ่ายใครจ่ายค่าไฟให้บ้านหลังนี้วะเนี่ย
เราควรมาเปิดตรงแถวนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้แค่เดินมาหน้าบ้านก็ปั๊บปั๊บแล้วอะ
เฮ้ย
ไปไปไป ผมยังง้างประตูไปทางขวาแล้วมันไอ้นี่คือถ้ายืนอยู่ระยะไกลมันจะดึงประตูเข้ามาเว้ย ในตู้ห้ามแอบไหมเพราะว่าเมื่อกี้ผม
นี่แม่ง ไม่ไม่น่าจะ work พี่ตู้นี้ไม่น่าจะ work
ไอ้แจงไอ้แจง ไอ้
ใช่ใช่ปิดไปเลยเพราะว่ามันแห่แห่ใส่ตู้ได้ เฮ้ยมันเล่นไฟเหรอ
เนี่ยขยับขยับไอ้นี่ เนี่ยไอ้พวกนั้นก็หนีไปเล่นเอเปกกันแล้วเออนี่
เสียงอะไรเขย่าหรือเสียงอะไรตก
ป่าป่าพี่ไอ้นี่ไง
โรยเกลือ
โรยเกลือ
น่าจะเป็นผีในห้องน้ำอะพี่ โอมลองเปลี่ยนมาใช้ตู้นี้
ให้กูไปตู้โน้นอีกอะตู้โน้นก็ตู้โน้น
อ่ะมาเนี่ยวางไว้ให้หมดเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยกูลองตู้นี้กูลองตู้นี้เมื่อกี้ ต้องตู้โน้นตู้โน้นยังไม่ได้ลองใช่ใช่ใช่
เอาเราตู้นี้ มามามา มาไกลไปกันทั้งหมดมากัน
ตู้เนี้ยมันน่าจะรู้แล้วแหละ มาเข้าไปด้วยเข้าไปด้วย ยืนที่สามคนละไหม
มาเข้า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 มาดิเออ ปิด
แง้มแง้มแง้มไว้แง้มไว้แง้มไว้
ปิด ปิดไฟ
แง้มไว้แง้มไว้
เดวิดมาติน คิดอัดอัด
ไปให้วะ
แง้มทำไมเรามันก็รู้ดิเดี๋ยวพอเรามันหันนี่ก็ตายหากันหมดเลย
ใจดีไว้เหี้ย
เดวิด เดวิดมาติน Give us a sign. Where are you? เดวิดมาติน Can you talk?
กดวางไว้ดิเบะวางไว้ข้างล่าง
อ่ะกดเลย
วางไว้ดีกว่า
เดวิดมาติน Give us a sign.
โอมตูดมึงออก <laughs> ตูด
<laughs> ช่างช่างมันช่างมัน
เดวิดมาติน
ไม่เจอเย็ดตูด
Can you talk? เหี้ยเดวิดโอ้ตูดสวยดี
Davis
ลูก
do you like my ass?
เดวิดมาติน
<laughs>
Kiss my ass. เดวิดมาติน Hello. เดวิดมาตินเดวิดมาติน Give me a hand. เดวิด
ช่องโอ
มาติน
วีวีโจ วีบี บีบับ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 
โอ้โห
บับบับบับ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันปัก
โอ้ยโง่ไอ้เหี้ย อีสัตว์
วายโง่
โง่โง่
โง่
ไอผีโง
โง่
่
เหี้ยโง่ you know
โง่
you noob you noob อ่า
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยผีโง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปเล่ยไอ้เหี้ยผีโง่ สมุดเขียนว่าไม่เขียนไอ้เหี้ยอ๋อ กางเขนหายไปแล้วอ๋อเหยียบกางเขนนี่เอง ไอ้เหี้ย
เหี้ยผีโง่เปิดประตูไม่เป็น
เหยียบ มัน
ไอ้เสียงเสียงเสียงมันปิดประตูเว้ยเสียงมันปิดประตูเว้ยเมื่อกี้
ผีในห้องน้ำผีในห้องน้ำโอเค
ดูเว้ย
เหี้ย เหี้ยพอดี้
ดูเว ย
มันพยายามจะเข้ามาแต่เหี้ยมันติดกางเขนที่วางดักตรงหน้าประตูห้องน้ำไว้กะไว้แล้ว
ไม่แต่ผมว่ามันน่าจะบั๊กไปในตัวด้วยผีโง่
บักไป โง่ด้วย เหี้ย
ปีปั๊บปั๊บปั๊บเดอะปุ๊บ
ไม่ หยิบเกลือเรียบร้อย อ๋อเหี้ยสมองทุกคนไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ศูนย์ศูนย์สิบห้าสิบห้า
ถึงว่า กินยาเหี้ยกินยากินยาทุกคนกินยา
สักเพลงไม่อม
ฮะ
สักเพลงไม่อม
ไอเดียก่อนออกก่อนออกเรียนหน้าประตูหน้าประตู
สักเพลง
เหี้ย
ปีปั๊บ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  ไปเลย
เหี้ยเพลงเหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่กระพริบเลย
อันอีกอันแล้วอันแล้วเหี้ย
ไอ้ ดักดักดักทาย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 
อันอันอัน ดักทายดักทาย
ดักทาย
แฟนทอม
โอเคแยกกันต่อ
เหี้ย
แยกกันตอบ
โง่เหี้ย ผีโง
เหี้ย
่ โง่ ไอ้เหี้ยแม่งจะเดินเข้ามาอย่างเดียวเอ้ย
ผีไม่ชอบ
ได้คอนเทนต์
เหี้ย อะไรอะเป็นอ้อม
ไม่เป็นต้องจริงด้วยเหรอ
แฟนทอม เฮ้ยแฟนทอมได้ไงวะ